นี่กินไม่ได้
ทำเมนูนะครับเมนูฟักทอง
สู้ไปครับ โอ้ย ดูดิลมแรงขนาดไหนอ่ะโอ้โหไม่ลงกระทะเลยลอยไปนู่นเลยพี่จ๋ามีน้ำอยู่
โอ้ย บุฟ้าแต่ทีหนึ่งนะ ขึ้นครับนั่นสี่ครับตัวไอ้จี
อะไรพี่ชา พี่ชาได้ยินเสียงอะไร ขาวๆนั่นน่ะ นั่นน่ะ สวัสดีครับผมสวัสดี PFC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับพบกับผมน้องเชนจากช่องรายการลองดูโอเคนะครับผมพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปของผมคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะฮะฝากเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับพี่ๆนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับผมมากับพี่ชาสุดหล่อนะครับ
ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มากับครู <laughs> เช่นเคยนะครับนี่เราก็จะเข้าป่าลึกนะพี่นะ
ครับผมหลังจากเราเนี่ยกลับมาจากรัฐกะเหรี่ยงเราก็ได้ห่างเหินกันไปนานเลยนะครับเพราะว่าเราพักฟื้นนะครับผมแล้วก็ต่างก็ต่างไปทำธุระของตัวเองนะครับผมวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยก็เลย
ไปหาหมอ
นัดกันมาถ่ายคลิปนะครับผมวันนี้เนี่ยจะพาพี่ๆไปชมภาพบรรยากาศที่บนห้างนะครับผมที่เราเคยทำไว้นะฮะบน ต้นไทรสูงนะฮะเป็นต้นไทรขนาดใหญ่นะครับผมเนาะ
ตัวสยัด
อ่ะโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเดินทางเข้าไปยังข้างในกันดีกว่านะครับผม
เราจะเอาหน่อไม้ไปกินด้วยนะ หน่อไม้
สวยๆทั้งนั้นเลย
เราต้องระวังแต่ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวพี่ชา
ฮะ
จะเอาไปเผากินใช่ไหม
เออผักกินเนี่ยอร่อยจ้ะโอ้โห
โอ้
เนี่ย
โหนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้โห
อาจารย์เอาแค่สี่หน่อพอแล้วมั้ง
สี่หน่อพอละ สามอีกหน่อหนึ่ง หน่อนั้น
มีพี่ๆอยากกินบ้าถ้ากินก็
บอกมา
อาจารย์จะส่งให้ครับ เรามาหาได้กระสอบหนึ่งพอไหมจ๊ะ
กระสอบหนึ่งไม่ไหวแล้ว
ก็มีพี่ๆหลายคนนะแล้วก็ส่งไม่หมดหรอมั้ง
<laughs>
ใช่ป่ะป่ะ
โอเค พี่ชาหักหน่อไม้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปเผากินนะ เดี๋ยวก็เราจะเอาผักอะไรอีกอะปอไหลเสือไหม
จาน
ครับ
ไรเอ้ยอันเนี้ยไรบ่อเสือ
ปอไหลเสือ
บ่อไรเสือ
<laughs> ไหลปอเสือ
เออไรอันนี้ไงเอาไปกินเนี่ย
เอาอ่อนๆนะ ไอ้ที่อ่อนๆ
โอ้เยอะมากเลยจ้า
นู่นอ่อนๆนะข้างบนนู่น
นี่ไง ไอ้นี่ชื่อ ไรบ่อเสือ
ไหลปอเสือปอไหลเสือ
บ่อไรเสือ
โอ้โหพูดกับหัวกับหางนะผมนี่งงมากเลย
เหรอ มึงทำไมอ่ะ
งงนี่
พอแล้ว
นี่อีกใบหนึ่งนี่
ฮะ
เนี่ยเขียวๆอ่อนๆเนี่ย
นี่เหรอ เล็กเกิน
เล็กก็ไม่เป็นไรกินได้
นี่ไงโอ้โห
นี่โชว์ดิ นี่อาหารของเราก็จะมีหน่อไม้เผานะครับแล้วก็เปาะไหลเสืออ่อนๆแบบนี้เราจะเอาไปทานนะครับผมเพราะว่าในป่าเนี้ยมันหาผักง่ายใช่ไหม
นี่ ไป พอแล้ว ง่าย
นะ
มาแล้วว่าทานนี่นะจ๊ะนะโอ้ผ่านนี่มันต้องซื้อเลยนะ
ครับผม ไม่ต้องซื้อละ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติสิ
โอ้หน่อไม้นี่เยอะแยะไปหมดเลยจ้า
โอ้ไม่ต้องเอาละไม่ไหวละแค่นี้ก็กินไม่หมดละ
พอแล้วนะ
โอ้พี่ชาถึงละ ดูดิเช็คบันไดก่อนใช้ได้ปะ
โอ้ไม้รั่วด้วยจ้ะ
ฮะเอาไม่ร่วง
อันเนี้ยไอ้ไม้พัดไอ้ผ้าใบอ่ะ
ผมกับพี่ชาเนี่ยก็ได้มาถึงยังใต้ต้นสายแล้วนะครับผม ก็ต้นสายต้นนี้ก็จะเป็นต้นสายขนาดใหญ่นะครับ นี่เลย ก็ผม เช็คบันไดแล้วนะครับบันไดเนี่ยยิ่งไอเนี้ยยิ่งแห้งยิ่งนั่นนะครับผม นะน่าจะใช้งานได้ หลายเดือนเลยน่าจะเป็นปีละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นเนาะ ผมกับพี่ชา ได้เข้ามาถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็นานมาแล้วที่เราไม่ได้เข้ามานะครับ ได้ยินเสียงนกบริเวณรอบๆนี้ค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆเลยนะผมคาดว่าน่าจะมีต้นสายต้นอื่นในแถบบริเวณใกล้ๆนะทางด้านนู้นเนาะ แต่เราเนี่ยยังไม่ได้ไป สำรวจดูเลยนะครับว่าต้นไทร แถวนู้นเนี่ยมัน อยู่ตรงไหนนะครับผม คาดว่าน่าจะมีต้นหนึ่งแหละที่ลูกมันสุกใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าเสียงนกเยอะมากๆเลย
ช่วงนี้มันเป็นน้ำหน่อไม้ด้วยจัน
ใช่ครับ
ก็จะมีลูกไม้ออกเยอะ
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่า
ใช้งานยังไม่นานนี่ใช่ป่ะ
บ้านจะโป
โยนเนี่ยโยนนี่หน่อยนะ
โยนนิดหน่อย
เฮ้ย จะทำให้ตกใจนี่
ถึงละ ขึ้นมา
ลูกไม้ที่นั่นลูกอะไรจ้ะ
เหนื่อยดิ มาพี่ชาย ขึ้นมานะ โอ้โห
นะ
โอ้พิชากิ่งไม้
ฮะ
โอ้โหลมพัดหักเลย
ลมไอ
ใช่
โอ้ลมน่าจะแรงนะอาจารย์เนี่ย
ลมแรง ช่วงพายุเข้าลมแรงมาก
เอาที่ว่าลมหาที่มันเนี่ยถ้าเรามานอนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้โห
ฮะ
ผมกลับเลย
น่าใจสั่นนะ
ใจสั่นดิ
<laughs>
โอ้โหดูดิ
โอ้สบายเลยในนานๆจะได้กลับมาเที่ยวหา เข้ามาเยี่ยม
อันนี้บ้านเรานะ
บ้านเราดิ โอ้แต่ว่ามันก็ดีนะกลิ่นไม้เนี่ย
ระหว่าง
มันสว่างเลยนะ
เห็นภูเขาฝั่งโน้นน่ะนะดูดิ
มันเข้าฟันนั่นนะ
ผมกับพี่ชาก็ได้ขึ้นมาถึงยังบ้านต้นสายหรือห้างต้นสายแล้วนะครับผม ที่เราขึ้นมาถึงณตอนนี้นะเราสังเกตเห็นได้ว่า กิ่งของต้นสายต้นนี้เนี่ยลมพัดนะฮะก็ หักลงมานะครับกิ่งนี้เนี่ยทั้งกิ่งเลยนะครับเนาะ หักก็ดีเหมือนกันนะฮะเราจะได้เห็นมุมไกลๆจากฝั่งนี้นะครับผมนี่เห็นไหมครับ นะตรงนี้จะเป็นหุบเขานะครับผมเขาสูงมากๆเลยนะฮะ นะ พอหลังจากมันหักเนี่ยแสงสว่างก็ลงมาทำให้เราเนี่ยเจอ วิวแบบไกลๆเลยนะครับผมจริงๆแล้วเราก็คิดว่าเราตั้งใจแบบว่าจะตัดกิ่งนี้นะทีนี้เราไม่ต้องตัดแล้วพี่ชา
สบายแล้ว
มันตัดของมันเองเราไม่ต้องเหนื่อยแรงขึ้นไปตัดละ
เนี่ยธรรมชาติมันตัดให้ไง
อ๋อธรรมชาติตัดให้
แต่ว่าถ้าไอ้คือที่ว่าธรรมชาติตัดให้เนี่ยถ้าอยู่บนห้าเนี่ยน่าจะ ใจเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรือมั้ง
ใช่ครับพี่ๆไอ EP ไหนไม่รู้ที่เราขึ้นมาทำห้างนี้ช่วงแรกๆนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเป็นช่วงที่พายุเข้านะครับเรานอนกันกลางคืนใช่ไหม
ตัวสิ ใช่
ฝนก็ตกลมก็พัดแรงนะฮะพี่ชาเนี่ยนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะผมเองก็นอนแบบระแวงทั้งคืนหลับๆตื่นๆนะ
หลับตื่นใช่ไหม <laughs>
ทำไปทำมาเนี่ยมันก็เห็นผลแล้วนะครับแรงไม่แรงก็คิดเอาเองนะพี่นะกิ่งนี้เนี่ยมันหักลงมาเนี่ย
แต่เล็กสวยเลยนะ
ทีแรกก็ล่มลื่นนะครับผมแต่ทีนี้มันก็ดีเหมือนกันฮะเราจะได้เห็นมุมทางนู้นไกลๆนะครับผม
สวรรค์เลยใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะขอพักก่อนสักพักหนึ่งนะหลังจากนั้น เดี๋ยวผมกับพี่ชายจะลงไปหาฟืนนะครับผมเนาะ ใจไปหาเมียเหรอ
ใจไม่สั่น ไปหาฟืนดีกว่า
เอามีดไปด้วยไหม
ไปดิสิ
พี่เอามีดไปด้วย
ไป หาฟืนไม่เอามีดไปเนี่ยเอาจะกัด ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นก็รอดเลยไง
โอเคเดี๋ยวผมลงไปก่อนนะ
ฮะ
ลงแล้ว
ตัวเองคิดว่าตัวเองเป็นก็รอดเหรอ
ก็รอดิ
ก็รออะไรก็รอดมเลยก็รอหาดัง
ก็รอห่างข่าว
เจอมีตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย รักผมมากเลย
จุ๊บเลยใช่ไหม
โอ้โห วิ่งมาหาผมแล้ว ว่างๆหน่อยดิ
ใจดี
เหมือนตอนที่กลับไปหาเมีย
เมื่อไหร่วะ
มันเมื่อไหร่ เนี่ยทำเป็นไม่รู้ด้วยโอ้โห
ไอ้ไม่ใช่ใจเนี่ยก็มาถึงว่า
ก็ เรากำลังไปหาฟืนนะครับผม เราจะใช้เป็น ไม้แก่นนะฮะเวลา ก่อกองไฟเนี่ยมันจะได้ทนนานๆนะฮะ ถ้าเราใช้ไม้ไผ่เนี่ยมันทนไม่นานนะฮะ ไฟมันติดแป๊บเดียวแล้วก็หมดเลย แล้วไม้แก่นอยู่ได้ทั้งคืนนะครับผม นี่เลย โอ้
ล้วน
แล้วพี่ตัดแล้วพี่ทิ้งลงไปข้างล่างทำไม
เหมือนหนีดู
อ๋อมันหนี หนีที่ไหนแล้ว
อันนี้ใจกลัวจ้ะโยมไม่ไหว
ก็ตัดท่อนดิ
ใต้ท่อหรอ
ตัดอีกท่อนนึง
หุยตาตรงไหนวะ
เห็นแล้วตรงนั้น
เนี่ยนะ โอเค
โอเค
โอ้ยดูดิ ดี โอ้ไม่รอว่ะจ้ะ
โอ้พี่ชาโอ้มีกระจอกกระจอกอย่างเงี้ยเอามาทำไมเนี่ย ก็สลับกันตัดนะครับผม ไม้แก่นเนี่ยเนื้อมันแน่นนะครับผมแล้วก็ มันทนได้นานนะฮะ
ว่าก็มาสิบุหรอ เจอว่าทะลุบุเฮ้ย มัน
ไหวป่ะ
ไหวสิ
ดูเหมือนจะหมดแรงนะ
นี่เนาะ แหลมหมดเลย โอ้ขึ้นช้าด้วยนะ
ช้าดิขึ้นสองรอบ
อย่านุ่มอย่าแน่นเลยโอ้โหอย่าไม่มีลูกสักตัวเลย เหนื่อยโอ้ขนาดผู้หญิงมี2ลูก3ลูกแล้วผู้หญิงไม่เหนื่อยเลย นะ
พี่ชาขยันเนาะ
เอา
ผมขี้เกียจไง
เรียบร้อย
อ๋อเนื้อก็ไปเข้าไป ทำเมื่อเราเริ่มเมือง เราเจ็บมาเอาไปที่
นี่ก็เจ้าลูไลไปเดี๋ยว
เราเนี่ยได้ขึ้นมาถึงยังข้างบนแล้วนะครับพอขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ก่อกองไฟแล้วนะครับพี่ชาก็กำลังก่อกองไฟส่วนผมเนี่ย
ยากมาก
ก็จะทำแกงแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะกินแกงฟักทองนะฮะนี่ โอเคก็เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันดีกว่านะครับผมเนาะลมค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ก็พัดมาแบบ ปล่อยๆตลอดเลยนะครับผมซึ่งพี่ชาก็ก่อไฟค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรนะ
จะทำเมนูนะครับเมนูฟักทอง ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกฟัดทองนะฟัดธรรมดา
ฟักทองธรรมดาสิ แต่ถ้าผมทำมันไม่ธรรมดา
เราดูนะ
ใช่
ถ้ากินไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่ไปนู่นเลยนะ
โอ้ยอย่าโยน
<laughs>
พี่ชาไม่ต้องกินก็ได้ทั้งนั้นอ่ะมื้อนี้เดี๋ยวผมกินเอง
ไม่เดี๋ยวเรากินดูถ้าที่มือไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่ไปนู่นนะ
โอเค อยู่ดูใน ก็ไอช่วง
ก็ได้ช่วย อันนี้เลยนี่แหละ
นิดๆหน่อย
หน่อย โอ้โห โรงแรมมากๆเลยเหรอ
แรงเกินนี่เห็นปะ โอ้ย <laughs> โอ้ ดูดิลมแรงขนาดไหนอ่ะ โอ้โหไม่ลงกระทะเลยลอยไปนู่นเลยพี่ชา โอ้โห
โอ้
แบบเนี้ยเขาเรียกอร่อย
ไปสิ เราพุ่งไว้ เห็นหมดเลย
มีน้ำอยู่
โอ้ย
ถ้าไฟลุกแบบนี้แสดงว่าคนทำกับข้าวอร่อยนะ
ผมทำข้าวเป็นใช่ไหม
มึงแล้วน้ำมันแล้ว
อยู่ชั่วโมงละ
เมื่อแล้วทำกับข้าวบอก หมอ ฝาปิดเลย ลูกหนึ่งนะ
โอเค
โอเค นี่แหละ คือลอยรอบหนึ่ง รอบนี้กินได้ละ ในสุกหรือไม่พี่ชา โอ้โห ว้าว อร่อยแล้ว อ่ะสุกแล้วพี่ชาอ่ะ
ครับผม
จะเป็นเมนูทอดไข่ของพี่ชานะครับผมใช่ไหมพี่ชา
ครับผม
นี่
จะทอดให้อาจารย์มากินนะครับ
อือฮึ
จะทำคนเดียว
พี่ชานี่มือสังหารเก่านะเอ้ยไม่ใช่พ่อครัวเก่า <laughs> นี่นะพ่อครัวใจเด็ดนะ
อยากกินไปไหนอ่ะอยากกินไปไข่เจียวน้ำไม้
กิน อยากกินไข่เจียวพ่อไม้
พ่อไม้เอ้ยอย่าไม่ไม้ดิ
<laughs> เมื่อไหร่พี่ชายจะเป็นพ่อไม้
เฮ้ยอย่าไปแช่กับแผ่นนี้ดิท่านเนื้อถ้าตัวมีคนเดียวเนี่ย แต่พวกมันนี้ไม่นานเลย
<laughs> ไม่น่ารักเลย นี่ครับ
เฮ้ยห่อแดงอยู่ไหนอ่ะจ๊ะใส่ห่อแดงไหม
หอมแดงไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่หอมขาว
ในห้องเขานี่ก็ได้
ไม่ต้องใส่แล้ว
เหรอ ทำไมอ่ะ
ทำกับข้าวไม่ต้องใส่อะไรหรอก
ธรรมชาตินะ
อย่างพี่ชานี่ธรรมชาติธรรมชาติ
พอ
เดี๋ยวพออาเต้นล่ะ
จบ เสร็จแล้ว
โอเคทอดเลย นี่เมนูต่อไปเนี่ยพี่ชายจะทอดไข่นะครับผม เป็นไข่กระเจียวนะครับใช่ไหม
ครับผมไข่เจียวแม่ไม้
นี่ หัวหอมเมื่อกี้ไม่ยอมให้ผมเนาะ ไม่เป็นไรไม่ให้ผมไม่เป็นไรหรอกเพราะฝีมือผมไม่ต้องใช้หัวหอมผมก็
มือชี้ไง
ทำอร่อยอยู่แล้วเขาเรียกอร่อยแบบอัตโนมัติ ใช่ไหมพี่ชา
ครับผม อันนี้แค่ใส่เป็น เหมือนว่า เขาเรียกว่าไง ใส่เป็นอย่างนั้นแหละ
อ๋อจะใส่ไปงั้นแหละ โอ้โหไม่มีไฟ
ไม่มีไฟแหละจะรีบเหลือเกิน
ไม่มีไฟพี่ชาทำกับข้าวไม่อร่อย
เนี่ยอร่อยเจ๊เขาบอกว่าน้ำมันยังไม่ร้อนโอ้ใส่ไปเถอะ ขับปากกาใส่ก็แล้วก็ต้องใส่นะ
<laughs> พี่ชา
เดี๋ยวก็หมด
ดูดิโอ้โหไข่อะไรวะเนี่ย
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ดู เดี๋ยวหน้าตาออกมายังไงดู
ก็พี่ชากำลังทอดไข่โอ้ยเอ้ยระวังไฟไหม้นะ
เฮ้ย ไม่
ไอ้ทอดไข่นะครับหลังจากทอดไข่เสร็จเราก็จะเผาหน่อไม้นะครับผมหลังจากเผาหน่อไม้ก็น่าจะได้กินแล้วข้าวแล้วแหละ
จับ
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะหิวข้าวมากๆแล้วนะครับผม
จะมีปลาแห้งเนี่ยจ้ะ
มีปลาแห้งด้วยเหรอ
จ้ะ นี่ไงปลาแห้ง
ปลาแห้งก็ไม่ต้องแล้วดิพอแล้วแค่นี้ก็เยอะแล้วเรากิน2เมนูพอแล้ว
ก็ไม่เนยหรอ
มีน้ำพริกแล้วแล้วก็มีผักแล้วเยอะแยะแล้ว ทำไมกลิ่นไม่หอมเลย
ลมมันพาไปเป็นนู่นดูลม
<laughs> โอ้ยไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวพี่ชาบอกลมพัดไปฝั่งนู้นโอ้โห
มันไปทางนู้นไง ดูหน้าตาดินี่นะ
เขาอ้างเยอะ
เขาอายุได้ดูลมมันตีมันฟันเนี่ยดูเพลิงไฟเนี่ย
บอกลมพัดไปฝั่งนู้นไม่มีกลิ่นโอ้โหจบแล้ว ผมทำอาหารเมื่อกี้นี่ลมก็พัดยังมีกลิ่นเลย
โอ้เมื่อกี้ไม่ได้กินนะจมูกตันลงไปไม่รู้ จริงน่าจะจมูกตันนะเมื่อกี้ไม่ได้กินนะจริงๆนะเนี่ย
พี่ชาได้ขี้โม้มากเลย กำลังสุกพอสุกแล้วมันพองนะอันนี้แค่2ฟองนะ เลย4ฟองเนอะพี่ชา
เดี๋ยวสิพอเอาไว้ <laughs> เอาไว้กินที่ร้าน
ไม่เอา
<laughs> เอา
<laughs> กินไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยจะกินก่อนนะ
<laughs>
ให้จะกินก่อนแล้วพี่กินที่ร้านได้ไหม
โอเค ได้
แล้วพี่กินเราไปนู่นนะขึ้นเก่าเนื้อๆนะเอาไว้ฉุกเฉิน
เออ <laughs>
<laughs> กินป่ะ
โอเครู้เรื่อง
ไปพอแล้วเอา
อ่ะ ยกมา เลยแค่เผาหน่อไม้สักคนละลูกพอแล้วมั้ง
น่าจะพอ
อ่ะเผาหน่อไม้ ตอนนี้เราก็ทำกับข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยสำหรับในวันนี้เนี่ย
เมนูอร่อยมากนะ
ส่วนมากจะเป็นผักที่เราหามานะครับผมมีมะเขือแล้วก็เปาะไรเสือนะครับไข่เจียวแล้วก็อันนี้ต้มจืดฟักทองนะน้ำพริกแล้วก็มีแตงกวาด้วยนะครับผมตามด้วยอันนี้ปลาแห้งนะฮะปลาแห้งนี่เรา ตอนนี้เราไป ที่นู่นไง
รัดกันเลี่ย
รัดกะเหรี่ยงนะครับเราก็ยิงมานะฮะเราก็เอามาลนไฟ แบบนี้เนี่ยพอเวลามันแห้งแล้วมันจะแห้งกรอบทั้งกระดูกเลยนะครับผม
เนี่ยกรอบมากเลยจ้ะ
กระดูกมันก็จะกรอบตามไปด้วยนะ
กรอบมาก
นี่แหละ มาทานข้าวกันดีกว่านะครับผมทำกลางบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับลมพัดมาแบบ สบายๆนะครับผม
ปอดเสือเอ้ยปอดลายเสือ อร่อยมาก
ปลา
อร่อยหลุกจริงเนี่ย
ฟักทองใครทำวันนี้อร่อยมากมัน
อาจารย์ป้าทานนี่มันอร่อยอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวหรอกอยู่ที่คนทำ
แค่ต้มมืออร่อยแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แค่ต้มจิ้มกับเกลือกับน้ำมันก็อร่อยแล้ว คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว
<laughs> ใช่ป่ะ
น้องมันอะไรไปจ้ะ
น้องเงือบอ่ะ
เมื่อวานมันจุดนักกี่ครับตัวไอ้จี
หลังจากที่เราเนี่ยทานข้าวเสร็จนะครับผม เราก็ได้ผูกเปลนะครับแล้วก็นอนกันคนละมุมเลยนะครับผมนี่พี่ชาก็จะนอนมุมนี้นะครับผม ส่วนในตัวผมเนี่ยก็นอนในมุมนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นทางด้านนี้นะ นี่แหละเวลาเราขึ้นลงจะขึ้นทางด้านนี้นะครับ นี่เลยครับไฟของเราก็เริ่มที่จะดับแล้วเพราะว่า
ลมมันแรงเกิน
ลมแรงนะฮะลมแรงเกินนะฮะแต่มันก็ยังมีอยู่แหละ นะ
ยังไม่ดับ ยังติดอยู่
นกอะไร
นูกบุก
นกกระปู นกอะไรไม่รู้นะฮะเสียงดังมากเลย
กุกกะกุกกะ
พอตกเย็นมานะครับสภาพและบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวนะครับทางทิศตะวันออกเนี่ยตะวัน ลับฟ้าไปแล้วนะครับผมเนาะก็จะเหลือแสงจางๆนะครับผม ก็ในวันนี้นะเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะมานอนแล้วก็ฟังเสียง บรรยากาศในป่านี้นะครับผมว่าจะมีเสียงอะไรบ้างนะเราก็จะถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผม ว่าจะมี สัตว์ป่ามาในแถบบริเวณนี้หรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆนกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยใช่ไหมพี่ชา
ครับ
พี่ชาหลังจากทานข้าวเสร็จนะฮะก็ เงียบสงบเลยนะดูตาได้เหมือนมันจะร้องไห้นะคิดถึงเมียหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่จานหลับไปแล้วตื่น
<laughs>
โอ้ยนอนไม่หลับเลยโอ้โหยุงเยอะ
ยุงเยอะ
นะบัวแล้วนะนั่นนะ
เชื้อโรคเนี่ย
เชื่อโลน่าใช่
ยุงอะชอบกินเชื้อโรค
พอเราไม่ตายอยากจาน
<laughs> อะไรนะ
เราไม่เข้าอยากจาน
อ๋อ
จะตายแล้ว
<laughs> ก็หลังจากทานข้าวเสร็จเดี๋ยวเราเนี่ยจะนอนพักนะครับผมเดี๋ยวตอนช่วงเย็นๆนู้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปอีกทีหนึ่งนะครับผมและเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพบรรยากาศ ข้างบนนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวดูดาวมันก็เลยจีแล
โอ้ยไอ้พวกนี้อย่าไปกินเยอะนะ
ไหน
กินเยอะนอนไม่หลับนะ
อันไหน
กินแล้วของขึ้น
อันซองแดงนอนไม่หลับอันเนี้ยอ่อนหน่อย
อันเนี้ ยกินแล้วของขึ้นด้วย ไม่เชื่อหรอ
<laughs> ของอะไรขึ้น
ของขึ้นอย่าไปกินเยอะ
แต่แดงพี่ชาขึ้นบ่อยดิ
ขึ้นบ่อยสิก็นั่นแหละ
ซองดิ
เอาซองเลยเหรอ
ซอง อันนี้คอฟฟี่มันน้อยไง ส่วนผสมของกาแฟมันน้อยด้วย สันที่อาจเลย หมอแล้วกันตันทีเลย
ไม่มีที่
ส่วนผสมกาแฟน้อยนะ ใช่เลย ไอ้ยิก อะไรพี่ชา
ไม่รู้
พี่ชาได้ยินเสียงอะไร
มันดับไม่ฟัน
ฮะ
มันดับไม่ฟัน
เสียงยังไง
ก็ไม่รู้มันกินไอ้ไม่เยี่ยไม้อะครับ
เหรอ
หายแล้ว
หายเหรอ
มันกินมันเดิมมันได้อยู่ข้างบนนี่ไง
เอาไฟฉายดิ ไปลองส่องดิ ใช่ปะ อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรขาวๆนะ
ไม่รู้จ้ะ เจอปะเจออะไรปะจ้ะ
ส่องไปดิ
ไป จะเอาโทรศัพท์
เดี๋ยวตามสว่างนะ นะ
อ๋อจะหายไปไหนวะ
นั่นนะ
หายแล้ว ใช่ปะ
ฮะ
หายแล้ว
นั่นนะตาขาวนั่นนะโอ้ตัวใหญ่นะ เห็นปะ เหมือนตัวอะไรเดินอยู่ข้างล่างนะครับผมก็ ส่องลงไปแล้วนะครับเหมือน มันมองขึ้นมานะ
แวบแวบแวบหายเลย
ฮะ อะไรนะ
เมื่อกี้มันมองขึ้นมาปุ๊บแวบหายเลย
อ๋อเห็นแวบเดียวใช่ไหม แล้วก็ลิ้นเยอะนะครับผม หายไปแล้วนะครับ <coughs> ก็เราเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวนะครับผมแล้วก็
ว่านั่งคุยกันอยู่
ข้างล่างเนี่ยมันมีต้นไม้ที่โตขึ้นมาเนี่ยเยอะ หนาไปด้วยใบไม้นะครับเราก็เลยส่องไม่เห็นนะ
กับกุ๊กกับกุ๊กครับ
ผมก็ได้ยินอยู่พี่ ตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้ อันนี้ไง ก็กะว่าจะให้มาใต้ห้างเนี่ยให้มันมาเสียงใต้ห้างแล้วค่อยส่อง อ่ะโอเค ก็ถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงเดี๋ยวเราจะถ่ายพี่ได้ชมเนาะ
อีกรอบนึงเอง
เดี๋ยวรออีกรอบนึง สวัสดีครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับ เช้าวันนี้เราก็ตื่นขึ้นมานะครับผม ค่อนข้างที่จะเช้ามากๆเลยนะครับผม ตอนนี้แสงอาทิตย์ก็กำลังขึ้นมาแล้วนะครับแบบสลัวๆนะครับ เนาะ ก็พี่ชากำลัง ต้มน้ำร้อนนะครับผมนู่นเลยนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะ มาดื่มกาแฟในยามเช้านี้สักหน่อยนะลองท้องก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับบ้านกันนะครับผม เนาะ โอเคก็ในเช้านี้เดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายวิวภาพบรรยากาศสวยๆให้พี่ได้ชมก่อนนะครับผม
เดี๋ยวคือจุคนเลิก เลย
ก่อนในเช้าวันนี้เนี่ยนะเราก็ตื่นขึ้นมาดื่มกาแฟในยามเช้านี้นะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ เมื่อคืนเนี่ยลมไม่แรงนะครับผม นอนแบบเย็นสบายเลยนะครับรู้สึกว่ามันหนาวมากๆเลยนะเมื่อคืนนี้ นี่พี่ชาก็ ดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะครับผมนี่ นั่งอยู่ทางนี้เลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็แสงขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาสวยมากๆเลยนะครับ
มอแท้ลูกตาจะบอก
<laughs> นะแล้วก็เราไฟของเราเนี่ยท่อนสองท่อนเนี่ยทั้งคืนนะไม่ดับนะพี่ชา
สาม
สองท่อนเองเนี่ย
ไม้แก่นเนี่ยทน
มันกันนี่อยู่ได้ทั้งคืนนะอย่างที่ผมบอกถ้าหน้าหนาวนี่โอ้โห
สบายเลย
สบายเลยนะครับผมเนาะ ในยามเช้านี้หลังจากเรา ดื่มกาแฟเสร็จเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะครับพี่ๆสำหรับใน EP นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นเพียงการพาพี่ๆมาชมภาพบรรยากาศเก่าๆเดิมๆนะครับผมบนปั้นต้นไม้สูงนะครับผมที่อยู่บนต้นไทรยักษ์นะ แล้วก็ถ่ายอะไรให้พี่ๆได้ชมกันถ้าได้เจอสัตว์เราก็พยายามถ่ายนะไม่เจอเราก็บอกไม่เจอเราก็ไม่ถ่ายด้วยนะแต่เมื่อคืนนี่เหมือนว่าเราจะเจออะไรบางอย่างนะก็ถ่ายพี่ๆได้ชมกัน กลางคืนมันมองไม่เห็นนะครับผมนะก็เลยถ่ายให้ได้เพียงเท่านั้นนะครับผม โอเคครับในยามเช้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องพาพี่ชาเนี่ยกลับบ้านแล้วนะครับซึ่งพี่ชาเนี่ยคิดถึง
พาพี่กลับบ้านเหรอ
คนทางบ้าน
ใช่เหรอจะพาพี่กลับบ้านเหรอโหตอนแรกจัด
คิดถึงคนทางบ้านแล้วนะครับผม
<laughs>
<laughs> นะ
หมอจะกลับบ้านนึกกลับบ้านสิจะพาพี่กลับบ้านสิพี่กลับทุก
<laughs> ใช่ป่ะ
ใช่ไม่ได้พากลับเหรอกลับเองทุก
อ่ะพี่ปิดคลิปเลยหน่อย
พี่มา
เร็วๆ
ก็ กินกาแฟแต่พวกผมก็ถ้าสองคนต้องขอลากลับบ้านก่อนนะก็คลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ยังก็พี่ๆก็อย่าลืม
เป็น
กดเป็นกำลังใจให้ พวกผมทั้งสองคนด้วยนะครับผมอย่า
โดยการ
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
<laughs> เดี๋ยวนี้ปิดคลิปไปแล้วเด้เก่งมากเลยอ่ะอ๋อ
บ๊ายบาย
โอเคครับผมนะอย่างที่พี่ชาบอกนะฮะอย่าลืมเป็นกำลังใจกับพวกเราทั้งสองคนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ ใส่น้ำมนต์เลยเหรอ
ใส่น้ำมันจะได้ เพราะ
ปวดขี้เร็วๆดิ
อะไรวะ